ความจำตอนที่หนึ่ง พบเจอ การที่เราได้เจอใครสักคน ไม่ใช่เรื่องแปลก การที่เราตกหลุมรักใครสักคนเวลาแรกพบก็เป็นไปได้ เราอาจจะผูกพันกันมานาน เป็นคนแบบที่เราชอบ ถูกตาถูกใจในทันที ไม่ต้องคิดอะไรมาก ฉันเชื่อเรื่องของการถูกตาถูกใจ ความประทับใจเมื่อแรกพบ แต่หัวเราะขำกับรักแรกพบที่เป็นเรื่องเล่า เป็นเรื่องที่เราดูตามละคร ตามหนัง หรือมิวสิกวิดีโอที่แสนซาบซึ้ง จนกว่าเราจะพบเจอกับมันด้วยตัวเอง จนวันนั้นมาถึงกับตัว วันที่คงลืมไปไม่ได้ตลอดทั้งชีวิต วันที่คนหนึ่งมองไปข้างหน้า และอีกคนมองกลับมาข้างหลัง แค่จังหวะเดียวเท่านั้นแหละ เปลี่ยนชีวิตของคนสองคนไปตลอดกาลคำว่าโลกหยุดหมุนเป็นยังไง ได้รู้จักก็นาทีนั้น มันไม่ใช่ความรักหรอก แค่คุ้นเคย ชินตาชินใจคนนี้แหละรู้จัก คนนี้แหละ คนนี้ แต่พอตั้งสติได้ ก็ถามตัวเองว่าเป็นอะไรไปวะ ฉันเป็นคนที่หมดศรัทธาในความรัก หมดศรัทธาในเพศตรงข้าม ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ฉันอย่างแน่นอน ฉันไม่เคยไหวหวั่น ตอนที่เดินผ่านแล้วเขาหันมามองอีกครั้ง ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าแผ่นดินจะไหวด้วยซ้ำ รู้สึกเหงื่อตก แขนขามันคงจะเกินออกมาอีกหลายคู่แน่นอน เพราะไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ตรงไหน บางที การเจอกันก็เหมือนประตูของความทรงจำที่ถูกเคาะ บอกให้เราซึ่งเป็นเจ้าตัวได้รู้ ฉันได้พบเธอแล้วนะจำฉันได้ไหม แน่นอนจำไม่ได้ แต่ความรู้สึกที่บอกว่ารู้จัก รู้จักดีเลย สุดท้ายพาเราให้นั่งคุยกันจนได้ ถึงแม้ห่างเหิน แต่ว่าเราต่างคนรู้ตัวดี โดยไม่ต้องมีคำพูดสักคำ ในที่สุด ฉันก็เจอเธอสักที พร้อมกับที่รู้ อย่านะ ปัญหามากมาย ฉันซึ่งเป็นคนเชื่อในสัมผัสที่พิเศษ รู้ได้ทันทีว่า จงพาตัวเองไปไกลๆ หนีไป อย่าได้เข้าใกล้ อย่าได้คุยแม้แต่คำเดียว จงปกป้องความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเสีย ไม่งั้นเขาจะพาปัญหามาสู่ชีวิตของเธอ แต่ในความเป็นจริง ต่อให้เราวิ่งหนีจนสุดชีวิต หากอีกฝ่ายวิ่งตาม และรู้ทางลัดไปดักทางเราได้ เราก็ย่อมเสียท่า เช่นเดียวกับฉัน ผู้พ่ายแพ้แก่ความรู้ในใจตัวเอง ภาพลางๆเหมือนสายฟ้าที่แวบๆเข้ามาในสมอง ทำให้ฉันอยากรู้อยากเห็น มันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ ฉันต้องรู้ให้ได้ เธอเป็นใครกันแน่ หลุมพรางของชะตากรรมแพรวๆกว่าเราเสมอ เราแยกย้ายกันไปตามชีวิตของแต่ละคน แบบที่รู้ตัวดีว่า เราได้เสียหัวใจของตนเองไปเสียแล้ว เป็นการพบเจอที่แสนสั้น เงียบงัน แทบไม่มีคำพูดใดๆ มีแค่สบตากันเงียบๆ ฉันเพิ่งเข้าใจวันนั้นเอง ความเงียบบอกอะไรได้มากมาย แววตาบอกได้มากกว่าคำพูด และรักแรกพบมีอยู่จริง